สวัสดีครับมาพบกับผมคันเดียวเสียวทั้งคลองนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จะมีปลาอะไรบ้างนะครับ ไปติดตามชมกันได้นะ
มาให้เอาใจ FC
มาเลยครับน้อง ดึงไปหมดเลยหรือ โอ้โห เร็ว จัดจัด ได้แล้ว เอ๊ะเป็นขี้ตังครับ ขี้ตังตัวไม่ใหญ่ แต่ก็ขี้ตังแล้ว โอ้โห รูมันขาดครับ รูมันขาดรูมันขาด ปลามันก็ไปแล้วครับ โอ้โห เซ็งไปเลย ปลาอะไรวะ นี่ตัวเล็กๆโอ้ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ นี่ได้แล้ว โอ้โหโอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ขี้ตังครับตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ดูครับ เท่าฝ่ามือนะครับตัวนี้นะ สวยครับโอ้ นี่ กับฝ่ามือนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับตัวนี้ ขี้ตังครับ โอ้โห กลืนไปเลยนะ ไหน โอ้ โอ้โห นี่ครับ สวยงาม น่าจะไม่เหลือ นี่มาเป็นไอ้เก๋า เก๋าตัวสวยนะครับตัวนี้ นี่ เก๋าเก๋า นี่ครับเก๋าตัวสวยครับ เก๋าตัวสวยๆเก๋าตัวสวยๆจัดไป ไปกันต่อไปกันต่อ ขอตัวใหญ่ๆสักตัวสิครับ ตัวเติบๆอีกสักตัวสิครับ ได้แล้ว นี่พี่ตัง โอ้โห ติดพุงนะครับตัวนี้ พี่ตังพี่ตัง นะครับ ไปกันต่อแล้วครับ ไม่ติด โอ้โห ไม่พี่ตังอีกแล้ว สวย ใสสวยตัวนี้ โอ้ ใสสวยสวย น้ำเชี่ยวนะครับตอนนี้ก็เล่นขี้ตังไปก่อน รอน้ำขึ้น เล่นขี้ตังไปก่อน ได้แล้วครับ น่าจะใหญ่พอตัวนะครับตัวนี้โอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับตัวสวยอีกแล้วนะ ขี้ตังครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับหลายตัวแล้วนะครับขี้ตังครับ นี่นะครับสรุปน้ำเช้านะครับ น้ำเช้าวันนี้ เป็นปลาขี้ตังครับ ล้วนๆนะครับ มีเพิ่มมาก็เป็นปลา เก๋านะครับหนึ่งตัว นอกนั้นจะเป็นปลาขี้ตังนะครับ รวมแล้วชั่งเมื่อกี้นะครับโลครึ่งนะครับ ปลาอื่นวันนี้นะครับ ไม่กินเลยนะครับ ได้แต่ปลาขี้ตังนะครับ นี่ครับ